สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงสี่สิบเจ็ดนาที ต้องไปอาบน้ำสระผม เพราะหนัก ผมเน่าไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ บาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้แม่ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวสระผมแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะจากสภาพที่ผมเน่าๆตอนนี้ก็โอเค หอมขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนก็พร้อมที่จะออกบ้านแล้วเนาะก็เดี๋ยว สิ่งแรกเลยคือก็จะออกไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเดี๋ยวรอไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในวันเนี้ย ไม่จะไปทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยเนาะว่าไปทำอะไรกันบ้างแล้วก็ไปที่ไหนเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือชุดที่เราใส่ในวันนี้เนาะ ที่ไม่ใส่จะออกไปข้างนอก ก็เดี๋ยวลงไปหารองเท้าใส่ก่อนเนาะ โอเคค่ะทุกคน คือตอนนี้แม่ก็กำลังจะออกจากบ้านเนาะ ก็เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินที่ห้างกันก่อนเนาะ เพราะว่าหิวข้าวมากและยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ก็เดี๋ยว ไปดูว่าเราจะได้อะไรกินที่ห้างเนาะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ห้างเนาะ ก็ คือตอนนี้อากาศน่าจะประมาณแบบ สิบหก สิบเจ็ด องศาอ่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ คือมันไม่ค่อยมีคนเลยอะทำไม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานที่เขาเอาไว้ให้เช่า เลยกับที่ Pentagon City Station เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างกันแล้วเนาะ ก็คนเยอะมากๆก็เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ แต่ว่า คือเราจะถ่ายเยอะไม่ได้ไกลๆไม่ได้อะมุมกล้องไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ข้างหลังมันมีคนยืนอยู่เยอะมาก นี่เป็นร้านประจำที่เรามาทุกครั้งที่เนี่ย
Dill sauce on the side.
เป็นการมา market ครั้งแรกด้วยกัน
เป็นหน้าที่แฟนที่ดีนะคะ
ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนอาหารสดเนาะก็จะเป็นพวกปลาหมูเนื้อไก่อะไรเนาะก็จะอยู่ตรงโซนนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกข้าวเนาะข้าวสารข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าที่มาจากที่ต่างๆเนาะก็จะมีไทยจีนเวียดนามเกาหลีก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยเนาะ และโซนนี้ก็จะเป็นพวกโซนของอาหารแช่แข็งนะคะก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย
แล้วก็เขาก็เดินกลับมาเอามะพร้าวอีกแล้วนะคะ เยอะมากเลยนะยู
ไม่เป็นไร
It's a lot. มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอก เออเออ
ค่ะมาในโซนนี้ก็จะเป็นพวกโซนผลไม้ พวกผลไม้สด พวก อ่าผักผลไม้ทั้งหมดก็จะอยู่ในโซนใกล้ๆกันเนาะแล้วก็ ฝั่งนี้ก็ยังจะมีพวกอ่าตะไคร้ที่มันแช่แข็งเนาะแช่ฟรีซไว้แล้วก็จะมีข้าวต้มมัด มีหมูยอ มีเลือดหมู มีอ่าลูกชิ้นปลากรายมีทอดมันปลาอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันเนาะ
มันเล่นเหรอ
บ๊ายบาย จบกันแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ